ก็มาดิ ก็มาดิเป็นแม่ โอ้โหระเบิด ไม่เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมไป เล่นอันนี้ดีกว่า
แถวบ้านเรามีศัตรูไหม
มีบ้านใกล้ๆอยู่นะทางเหนือ
ทางเหนือ sector บีหนึ่งอะ
อืม อ่า อยู่ แถวๆระหว่าง บ้านกับบังเกอร์เราอ่ะ มันจะมีบ้านอยู่ตรงทุ่งโล่ง
อ๋อพันธมิตรไหมหรือว่าศัตรู
รู้สึกว่าไม่ใช่พันธมิตรนะพันธมิตรจะอยู่ไกลกว่านี้
อ๋อตรงระหว่างบังเกอร์กับเราใช่ไหม
ใช่มันจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆอ่ะในในระหว่างทางอะ
ทุ่งโล่ง ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่เล็กเกินประมาณสี่ห้าคนได้มันตี
วีกับเอสเนี่ยเหล็กหิมมนุษย์
อ๋อเจอละ
มันนำเนาะ เดี๋ยวนี้ ไปนะ เป็นเปลี่ยนได้โล ถ้าลงบอส เป็นโล หรือตาผัวขาตาผัวขาลงบอสเดี๋ยว ทำไมนึกว่าตำตำตาเจ๊กเบียร์ เจ๊กเบียร์ไอ้ ก็ถูกแล้วเราก็เป็น
อืม
โดนตี
โอ้แต่บ้านกำแพงหนึ่งอยู่นะ
ใช่
ตรงถนนเลยนี่หว่า จากเขานั่นน่าจะส่องมาถึงเนี่ย ถ้ามีสโคปที่ดีพอ ทำไมมันสร้างอย่างนั้นวะ
อืม I don't know.
สองร้อยเมตรยังไม่ใช่ปัญหา
ที่จ้างเลย จ้างเลยแต่ทีนี้นะ
ลองขึ้นบีก่อน
เดียวกำแพงแผ่นเล็กแผ่นเดียว น่าจะเข้าได้ครับคุณ
แล้วเรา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  เจอคนบ้างยัง
ไม่มีผมไปตะโกนเรียกแล้วว่าสวัสดีครับ
ยังยัง กลับกลับมาเลยมาเตรียมของเลยเตรียมของ
ไมาผมผมอยู่ใน
โอเคโอเค
L ไงผมเพิ่งกด L เลยเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมเข้าไปทีหลังแล้วกันเดี๋ยวผมเข้าไปทีหลัง
อา
เอาได้ได้ได้
เออผมรอ
ไม่
หนึ่ง ชั่วโมงอะ แอลน่าจะจบ หนึ่ง ชั่วโมง
โอ้โห
บาบอผมโหดมากยี่สิบนาทีพอ
โหดมาก
ไม่ว่าคุณคุณมางานงานคงจบแล้ว
<laughs> มาเลยมาเลย
โอ้ย ทำอย่างว่าคุณมีซีโฟคุณเอาลูกซองยิงกันยิงครึ่งชั่วโมงแหละ
สี่ นาทีนี่ต้นเกมเองนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ กำกำแพง
กำแพงแรกอะ
กำแพงกำแพงหนึ่งนะ
กำแพงหนึ่ง
เออ ไอ้ไม่ต้องทำไอ้นี่ไม่ต้องทำข้าง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ๆ แล้ว ทำด้าน ด้านเดียวพอ
ทิ้งไปเลยจะแจ็คไอ้หอคอยเรือไม่ต้องใช้หรอก
แพ้แรกยิงสองวิเองมั้งเนี่ย
พอแล้ว ๆ แค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปช่วยขนของกันเดี๋ยวผม
เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมาทำก็ได้เดี๋ยวเราเก็บ
ใช่
toolbox กลับบ้านเราตาชวนกลับมาแล้วก็
โอเคโอเคโอเค
ไปรวมกันที่บ้าน
งั้นเดี๋ยวผมมาอีกที
มาคือมา มาไอ้จ่าสีมาก็มามาเก็บงานอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มาไม่ใช่ไม่ใช่มาเลดอ่ะมาเก็บของ
อืมเดี๋ยว
แต่เห็นบ้านในบ้านมันเหมือนเงียบสงบแล้วก็ตู้เพียบเลยแต่ว่าอาจจะไม่มีของ
โอ้น่าจะมีของครับผมว่า
กูขอแม็กอาก้าสักกระบอกไอ้สัก
เพราะว่ามันบ้านบ้านมันอยู่ใกล้บังเกอร์มาก
สี่ห้านัด แล้วมันเลิกหรือว่าแต่มันไม่มีใครมา
ผมไม่ได้ไปดูเองไง
อย่าเอาแบบ อย่าเอาแบบลุงเราสิประมาณแบบเราก็เจอแล้ว
<laughs>
เราเรามีแค่ขาด
ชิบหาย
สาม คนเองตอนเนี้ย <chuckles>
เอาเรามีสามคนเหรอ
สาม คนโมไม่อยู่
โยโยโย
เยี่ยม
โยโยโย เชื่อผม
โอ้ ไรเงียบหมดเลยเนี่ย
แล้วจะจะโอ๊ตเอ้ยสามคนผมว่าเอาอยู่นะถ้าไม่มีคนอ่ะ
โยโยโยเราต้องรีบปฏิบัติการ
ใช่ก่อนที่มีคนอื่นมาตัดหน้าใช่ไหมแยก
ใช่ใช่ ให้เวลาจัดของแค่สองนาที หยิบ
แล้วเดี๋ยวเอารถ
เดี๋ยว ๆนะ สอง นาทีนะ
ใช่
แล้วเอารถเอา
สอง นาทีเลยนะ
ไม่ได้ ต้องให้มีคนเฝ้าบ้านคนหนึ่งอ่ะ
จัดอะไรได้อะ
ไม่ได้พอเราเข้าได้บ้านได้ปุ๊บให้เอารถมารับเลยอ่ะ
มีโมไง โมเฝ้าบ้าน ดีมากเลย
ไม่ตอบเลยใช่ไหม
โมเฝ้าบ้านทั้งวันทั้งคืนอะ
เอาใครใครอยู่ในบ้าน
โมไง
โมไงโมน่าจะหลับอยู่
เออนั่นแหละ
เฝ้าบ้านทั้งวันทั้งคืน
ไปเตรียมรถกระบะเลยก็ได้นะ
แต่ไม่อยู่นะ
โอ้คุณ
โมเฝ้าบ้านทั้งคืนแต่ไม่อยู่นะ
แล้วคุณต้าก็ไม่อยู่เซ็งว่ะคุณแต้
เสียงไก่วะประตูข้างในอาจจะล็อกนะ
ไม่มา
มือสะดอเรามีมีอยู่ไหมอยู่ไหม
ใช่ต้อง ผมไม่เก่งอ่ะถ้าจะล็อกทองผมน่าจะ
ถ้าเราเจาะได้เขาถ้าหมดเวลาเลทเราก็ต้องถอยออกมาใช่ไหมเราไม่สามารถยึดธงได้ใช่ไหม
ไม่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 ถ้ากำแพงแตกเราเป็นของเรา ถ้าเราไม่ออกอ่ะมันไม่จบดิ เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเรา
ถ้า ถ้า ถ้ากำแพงแตกเราก็อยู่ได้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่ไหม
ไม่เรา อืมเพราะว่าเราเข้าบ้านได้แล้วไง
อ๋อโอเคงั้นเรายึดเป็นพื้นที่เราเลย
ตาม
มันก็เหลือธงอยู่ตรงไหน
เข้าไปจับธงเลย
ใช่ตามกฎ
เออ
ผมเห็นอยู่กลางบ้านเลยกลางบ้านเลยน่าจะสีแดง
เลทอ่ะเรา เพราะตามกฎเลทแล้วอ่ะมันต้องให้อะไรนะให้เอ้ยต้องให้เครดิตคนบุกด้วยไม่ใช่อะไรนะ กำแพงแตกปุ๊บแล้วเกมกำลังยื้อไม่ใช่ถอยได้เลย
เราต้องตรงไปเลยใช่ไหมเลย
go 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 เริ่มมาแล้วไอสัตว์ ตีใหญ่เริ่มเคลื่อนไหวแล้วเยี่ยม
อัน ไอ้ฮัลโหลนั่นน่ะ ไอ้นั่นไปตีหนึ่งมั้ง
เอ่อมีใครอยู่บ้านไหม
เออตอนเข้าบ้านก็ได้นี่เผื่อโดนเหล็ก
มีโมมีโม
เออ
ตาโอ๊ต
ผมอยู่บ้านใหญ่นะ
คุณโม
ตาโอ๊ตเอ่อมาส่องตรงหอคอยผมได้ไหมใครสักคนก็ได้ทาง ทางทิศเหนือหนึ่งนาฬิกาของบ้านเรา
ใครก็ได้ครับคุณโมคุณโอ๊ตก็ได้เอาแต่อยู่เฝ้าบ้านคน
เอา เอาไอ้ปืน hunter มาส่องมันคูณได้ไกลมาส่องดูหน่อยว่าในบ้านมีคนไหม
แป๊บนึงนะแจ็คหอบแดกกันทั้งทั้งกลุ่มเลย
กดนอนดีกว่ากดนอนดีกว่าหายไวกว่า
ของมันหนัก
ถ้าหมอบอย่างนั้นมันหายไม่ไหว
โอเคบ้านอยู่ข้างหน้า
ก็โดน
อ่าเราเดี๋ยวเราไปยิงกำแพงตรงทางทิศใต้ดีกว่า
ที่ผมเจอนะทางที่ผมเจอน่าจะโอเคไม่เชื่อไปดูดิ
โอเคโอ้กระตุกว่ะ กระตุกเนี้ย
อันไหนน้อยสุดนั่นยิงอันนั้นแหละ
นี่
เดี๋ยวตามผมมา
นี่เดินไปยัง เดินไปยังไม่เกินกิโลเลยถึงแล้วเหรอ
ไกลไกลแล้วไกลแล้ว
ผมไหมเนี่ย
มันใกล้บ้านเรามากอ่ะจุดฟาร์มอ่ะ
ถึงอะ
หรือว่าดีไม่ดีนะตาแจ็คไอคนที่เฝ้าบ้านน่าจะเป็นไอคนที่มาฟาร์มของเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่
อืม
ถ้ามีคนเฝ้าบ้านคนเดียวก็ยิ้มหวานเลย
อ๋อเซิร์ฟกระตุก เปิด raid ปุ๊บกระตุกปั๊บเซิร์ฟ โอเคถึงอะ
คน คนเข้ามากันบ้านไงแล้วแจ็คลองดูดิว่าเริ่มมีคนกลับมาประจำการหรือยัง
ต้องให้ snipe ส่องว่าในบ้านมีคนวิ่งซ้ายวิ่งขวา
แล้วจะแจ็คกับปืนอะไรมาเนี่ย
ผม เอ เค รอ cover
เอ้ยลองลองฟังเสียงดูดิ
ไม่น่ามีอ่ะ
นี่ไงแจ็คเห็นหน้าบ้านผมไหมเนี่ยผมจะเข้าทางนี้แหละ
โอเคเข้าเลยเปิด
คุณเพียรครับคุณเพียรครับผมเปิดแล้วนะ
เปิดเลยเปิดเลย
ไหน
ผมจะเข้าแล้วนะ
เอ้ยกับจะเลทกำแพงไหน
นี่
มันจะเข้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นเข้าไม่ได้
ดู เออ
ไม่นี่
เห็นไหม
นี่นี่ดูดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆ
มันรูเล็กมันรูเล็ก
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อืม
ไม่เห็นนะตรงนี้มันเป็นรูอยู่อ๋อมันติดบันไดใช่ไหม
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ตีบันได
หาช่องอื่นหาช่องอื่น
เอาไงเดีย
โอ้โหแล้วยิงซะเร็วเลย
เออ
ยิงไปสองนัดเอง
เดี๋ยวบ้านบ้านมันใส่ล็อกหรือยังอะดูหรือยังเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้วผมลองเช็คแล้ว
นี่นี่มีอีกประตูหนึ่งนี่ข้างหน้าผมเนี่ย
ยิงเร็วไปเมื่อกี้ ยังไม่เตรียมกันเลย
เอาประตูไหน
ยังยัง
ต้องหารูต้องหารู
พอดี พอดีโทษทีใจร้อนไปหน่อยไม่ได้เลดบ้านมานานหลายเดือนแล้วอยู่เตรลถึงจะเป็นบ้านที่ไม่ไม่รู้มีคนหรือเปล่าก็เถอะ
แต่การ raid บ้านของเราเนี่ยต้องเป็นการ raid ทุนต่ำด้วยนะเอาลูกซองไปยิง
เย่
นี่นี่รูนี้รูนี้เจอแล้วเจอแล้วมามามา
เข้าได้เหรอ
หาสามแพร่งอ่ะหากำแพงสามแพร่ง
นี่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 
อันนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
เออ
ใจร้อนมากเลย
ยังไม่ใช่ เออรูนี้รูนี้
ยิงเลยยิงเลย
แจ็คฝากคุ้มกันเลยนะ
ได้
ทำไมไม่เอาหอกไม่เอาหอกมาแทงอะ
เออเอาไม่ออกแทง
แทงอะไรอ่ะ
ประหยัดกระสุนดิแทงกำแพงไง
แทงไอ้นี่ไง แทงกำแพงได้นะ
ได้เหรอ มัน
ประหยัดกระสุนดิ
ได้
ลดที่อะไร
หนึ่ง
หนึ่ง
ลูกซองมันห้าถึง
ใครยิงเมื่อกี้
แต่ว่าจริง
สิบเลยนะ รีบเลยรีบเลย เปิดทำการแสดงแล้วเว้ย
แจ็คไม่อัดวิดีโอวะไหนว่าทำคลิปไง YouTube ไง
ผมผมผม <laughs> เอาอยู่เอาเป็นหลักฐานไงไปหาว่าโปร
เออเราไม่โกง
ถ้าเรา พังบ้านนี้เสร็จก็ อาณาเขตนี้ก็ไม่ต้องห่วงใครอีกอะ
เชียร์ลูกซอง
ถ้าได้ยินเสียงมีคนวิ่งข้างในบอกนะ
ได้
เดี๋ยวให้ตาโอ๊ตขึ้นหอคอยผมยิงกดดันข้างใน
ผมว่าเราอย่าเราเราเราอย่ายิงพร้อมกันดีกว่าผัดกันยิงดีกว่า หรือว่าไง คุณเฟียสยิงก่อนเดี๋ยวผมผัดกัน พอคุณเติมลูกผมยิงไง เดี๋ยวผมยิงก่อนนะคุณเฟียส
อืม
ทำยังไงให้ได้ไวที่สุดอะตอนเนี้ย
อือฮึ เดินถ้าเจาะเจาะแล้วก็เดินห่างๆกันหน่อยนะ
เอ้ยเรียบร้อยโอเคเข้าได้
เฮ้ยแต่ง่ายจังวะ
go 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 commando move
เดินห่างๆกันหน่อย
กำแพงไม้เอาอะไร
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว
มากมาย
เผื่อมีระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอธงเจอธง เดินเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
สำเร็จด้วยเหรอวะ
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
อย่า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 ติดกันมากเผื่อมีระเบิดมันจะตายสอง
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ติดไอ้นี่
กระโดดไงกระโดด
ยิงได้ไหม
ไม่ได้
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
อ๋อกระโดดเหรอ
สวย ไม่น่าจะมีระเบิด
ผมเข้าก่อนแจ็คแจ็คปืนดีอยู่
เยี่ยม
ไม่มีไม่มี
สวยประตูเช็คเลย
เข้าได้เข้าได้นี่มันมีชื่อบอกด้วยให้เขาดูหน่อยดิ
มีสามหลัง
ขอชื่อหน่อย คำอะไรเนี่ยใคร
นั่นนะป้าย
คัน คัน
เอ้ยมีของมีของ
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกอาร์
เล่นไอ้เหี้ยเค
พี
ของอาร์เคยึดแม่ของกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี เสร็จละ ยูเอ็มพี
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งรอเราเช็คทุกหลังก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวรถ
เช็คระเบิดด้วยเช็คระเบิดด้วย
ได้ได้ได้
เฮ้ยเรามีไม้ตดระเบิดอยู่นี่
มีกล่องวางอยู่พื้นว่ะ กล่องวางเต็มเลย
เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอารถไปแล้วนะ
ไม่ล็อกว่ะ เฮ้ยเหี้ยของเต็มเลย
เดี๋ยวได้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 
พวกกระสุนพวกอะไร
เรา ยึดธงเลยยึดธงก่อน
แต่เลยแต่เลย
รถมาเอ่อรถรถ
โคตรเร็วเลย
ยึดแล้วยึดแล้ว
รถแห่รถแห่เตรียมตัวครับรถแห่เตรียมตัวครับของเยอะมากรถแห่
ยึดแล้วยึดแล้ว
ทุบที่นอนได้ไหม
อย่า
ทุบดิเอ้ยเจอคา
ทุบทุบเลยทุบเลย
ไอ้เหี้ยของเต็มเลยของเต็มเลย
เยี่ยวเยี่ย
เยอะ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 
ไม่อยากหยามเขาเลยเนี่ย
โอ้ยของ ของเยอะมากแต่ยังแต่ธงยัง
เยอะ เอ้ยที่ที่ซ่อมที่ซ่อมปืนอ๋อหมดแล้วอ่ะหมดแล้ว
เอามามามา
ผมเอาหมดอ่ะ
มีชื่อด้วยวะ
ที่ซ่อมปืนสองอัน
เฮ้ย แตกหรือเปล่า
ตายยัง
ยางยางยางอยู่พุ่มไม้อยู่พุ่มไม้
มาจากทางเมืองนี่หว่า
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
เอสดับเบิลยู เอสดับเบิลยู
ตะโอ๊ต
แล้วเจอตัวที่ตาโอ๊ตเจอแหละ เจ้าของบ้านแน่เลย
กัปตันอยู่ มองไม่เห็น <chuckles>
เจ้าของบ้านแน่เลยตาโอ๊ต
น่าจะใช่
เจ้าของบ้านมาบ้านคืนตกใจเอาเฮ้ยบ้านกูโดน
เฮียกำลังจะย่างเนื้อ
แล้วมันเห็นเราตอนแรก มันแอบแต่แรกหรือว่า
มันโผล่มา
หรือว่ามันเดินมาตรง
เดินเดินมาเดินมา
ๆน่าจะให้มันมาใกล้เลย
มันน่าจะไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะกัปตันมองอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่แล้วเรายิงแบบลั่นทุ่งมันไม่ได้ยินเสียงได้ไงวะ
มองประตู
เก็บเสียงนะไม่ค่อยลั่นทุ่งเท่าไหร่
ก็ก็ยิงมันไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ที่ เห็น
อืม ตาต้าอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อยู่ที่ต่ำผมมองไม่เห็น
โอ้เยี่ยมเลย
โชคดีว่าโชคดีว่าคุณเอ่อคุณโบเราเอาเอาของมาเก็บก่อน
แล้วแล้วไปนอนหมอบอะไรข้างนอกวะเนี่ย
มันน่าจะแจ้งเพื่อนแล้วล่ะถ้ามันตาย รอรอเลยรอยิงเลย
น่าจะให้มันมาใกล้กว่านี้ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
ที่บ้านมีอะไรอีกไหม
ไม่มันเห็นก่อนมันมันเห็นผมก่อนอะไร
ไม่ที่บ้านยังเหลือของเยอะไหม
ผมเพิ่งขึ้นมาไงนึกว่า ไอ้นี่นึกว่ากัปตันดูอยู่
ไม่เห็นอะไรเลยเสียงอะไรพุบ
อะไรอะเสียงอะไรเสียงอะไร
พุบ
มีคนยิงผม
ยิงได้ไง
เออ น่าจะหน้าไม้นะผมได้ยินอยู่
หน้าไม้อะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หน้าไม้มันยิงมันยิงมาจากไอ้ ข้างข้างหลังบ้านอะ
ข้างหลังบ้าน
ตรงไหนคือหลังบ้าน
ทางทิศไม่ทางไม่ไม่ทางทิศ E ก็ทิศ N น่ะเพราะมันเฉียวไปนิดเดียว
ไปไปเฝ้าตรงไอ้นี่หน่อย เฝ้าตรงไอ้รูรูรูโบ๋หน่อยที่เรายิงไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มในบ้านมีคนเดียวนะค่อยค่อยเล่นไป
เอออันใครไม่เกี่ยวก็เงียบไปก่อนนะผมผมเงียบแล้ว
โอ้แม่งโคตรเงียบ เออเหมือนมี
ตัวโล่งมากเลยนะตัวไม่มีเสื้อเลยนะ
ผม
มันยิง
แต่ไม่รู้มีอาวุธหรือเปล่า
ผมเหมือน
มันยิงมาจากไหนวะเมื่อกี้เมื่อกี้เฉียวกระสุนเฉียวไปหน่อย
ได้ยินเสียงอยู่ ผมได้ยินเสียงอยู่
พุบพุบ
เนี่ยพุ่มข้างหน้าผมเลยเนี่ย
ไม่ถ้าพุ่มถ้าพุ่มข้างหน้าตรงนั้นมันจะไม่เห็นผมไงแต่ผมยืนอยู่ตรงตู้ไอ้ที่มีเนื้อหมีอ่ะแล้วกระสุนมันเฉียว
ข้างนอกก็ได้นะอาจจะไปข้างนอกนะเพราะว่ารูโหว่มันก็เยอะอยู่เหมือนกัน ทางซ้ายเห็นไหมทางทิศเหนือตาโอ๊ตมันมีช่องเห็นไหมหันไปตรงหอคอย ทางซ้ายมือ เช็คเช็คเอ่อโหมดกระสุนนี่ control คลิกใช่ไหม เสียงรถ
ขอโทษ
เสียงรถ
ชิด
รถมันรถ
ห้องมา
ชิดขวา
มันรถมัน
แล้วมันมันกลับมาแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวเลยเตรียมตัวปะทะเลยไอ้เหี้ย ประตูหน้าประตูหน้า
มีแต่
ดักดักประตูหน้าเลย
ไอ้มันไปอีกประตู
ประตูนี้ประตูนี้ตรงผมตรงผมดักเลยดักเลย
ประตูไม้ประตูเหล็กมันไม่มา
มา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 
ไม่มันรอบมันรอบมันรอบ วิ่งรอบวิ่งรอบ
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งยิง
มันจอดมันจอดทางทิศเหนือ
จอดละ
จอดไหนอะ
ทางทิศเหนือทางทิศเหนือ
เหนือเหนือเหนือ
มันอาจจะเข้ารูโหว่ก็ได้นะ
ใคร
ตาโอ๊ต
เอ้าทำไมมันยิงทะลุกำแพงมาได้
มันไม่ได้รู้มันมีมันมีช่อง
อ้าว มันยิงมาได้ไง
ตายยัง
ผมตายแล้วเนี่ย นี่ไง ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
ผมโดนฮัลโหล
นอนฮัลโหล
เออผมโดนไอตัวฮัลโหล
มันตี้ที่จะมาเลดบ้านเหมือนกันหรือเปล่า
เงียบหน่อยเงียบหน่อยเห็นละเห็นละ ระวังระวังนะใครหมอบอยู่ข้างนอก มีตัวขึ้นหอคอยไปเมื่อกี้ มาแล้วมา
โอ้โหโคตรรัว ตายเมื่อกี้
มันมันมันตายหนึ่งตัว
ผมเอง เดี๋ยวผมขึ้นในตรงหอคอยนะนะที่ทำกันอะ
อือฮึ ยิงเข้ามาเลยเอาดักน้องออกมาเล่นเลย
ไม่ไม่ได้เอามาดากุนอฟอะ เราไม่มีดากุนอฟ
ก็มาดิ ก็มาดิเจ็ดแม่ โอ้โหระเบิด ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมไป เล่นอันนี้ดีกว่า ไอ้ ดักนอฟ
ทิศใต้ไม่มีคนนะมีแต่ทิศเหนือ
ใช่ใช่
นี่เราแตกหมดแล้วเหรอ
อืม เดี๋ยวผมไม่มีอันนี้เกิดว่ะ เกิด shelter ไม่ได้เกิดใน sector ได้ ผมสุ่มเกิดเลยแล้วกัน
ผมเกิดเดี๋ยวผมไปรับ
โอเค
ไอเดี๋ยวน่าจะไปรับเหรอบ้านมันอยู่ใกล้ๆเราเอง
ผมนอน นอนอยู่ข้างบ้านอยู่
อ่ะยังไม่ไปอีกอะนะ
อืม
ดีพีดีระวังระวังมันสวนกลับมาบ้านเรานะ
อยู่ไว้อยู่ไว้ โอ้โหกระตุกว่ะ อ่า
ผมไม่มีปืนโกนผมวิ่งช้าไม่ได้ผมต้องรอมันเกิด
ผม ยิงไปตัวหนึ่งมันน่าจะมีสัก สองสามตัว เอาเร็วเลยเอาให้มันจบไปเลย
เดี๋ยวเยี่ยวก็เยี่ยวเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวผมซ่อมอุปกรณ์ผมเอาสไนไปเล่นเลย โอเค
วันนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรในบ้านเลย
มันมันล่อป่ะล่อ
เอไปถึงหอคอยแล้ว
ว่ามันไปดักนอกบ้านอ่ะ
แล้วคุณลองแกล้งเช็คในบ้านได้ไหมหรือว่าไง
ผมขยับตัวไม่ได้มันคนเยอะ
ถ้าขยับตัวมันจะมีเสียงไง
โอเคเข้าใจแล้วขอโทษ
มันไปแล้ว คิดว่าไปไปกันหมดยัง
ไปแล้ว ถ้ามันขับรถ
ผมว่ายังถามกัปตัน
มันน่าจะมันน่าจะดักอยู่อะแหละ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรในบ้านเลย ในบ้านอาจจะไม่มีคน
ดักอยู่รอบนอก
แต่ทิศเหนือเหนือน่าจะมี
ทิศเหนือน่าจะมีเนี่ย
ทิศเหนือในป่า แต่ก็ alert ไว้อะ
อืมนั่นแหละ
เอาเอาเงินพันหนึ่งเช่าของทั้งหมด
เออเอาของเหลือมาเอาให้เงินพันหนึ่ง
ไม่บอกเขาดิเอ้ยผมเช่านะเดี๋ยวถ้าผม
ไม่ซื้อไอเป็นก็ได้ปะ
เช่าทำไมเช่าเดี๋ยวต้องคืนซื้อดิ
เออ แล้วก็จบซื้อทีเดียวให้มันจบ
เช่าก็ก็แกล้งบอกเฮ้ยพอดีผมไปบวกแล้วมันตก
มาแล้ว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 
สวย
ไปไปไป
จอดเลยจอดใกล้ๆเลยจอดใกล้ๆเลยเทียบเทียบเทียบเลยไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบแป๊บเดียว
ให้เร็วให้เร็ว
จอดได้
ยกหน้ายกหลังยกหน้ายกหลังไงนั่นแหละอย่าให้คนขับอยู่นิ่ง
มามา
อย่าอย่าไปอยู่ใต้รถกับหน้ารถผมก็บอก
ๆยกสั้นๆเลยวะ
โอเคไปเลยขึ้นรถขึ้นรถ
ถ้าไม่มั่นใจนะ
ใครจะเฝ้าบ้านก็เฝ้า
ใครจะขับใครจะขับ
ไปไปก่อนก็ได้ค่อยกลับมาเฝ้า
เปลี่ยนคนขับไม่ได้ต้องรีบไป
โอเค
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นหลัง โอ้
ไปเลยไปเลยหมดนะ
เลยเข้าแล้ว
สวย
อีเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนโชคจะเข้าข้างเราแต่มันก็ไม่เข้าข้างเรา
เออวอลขึ้นรถไปผมไม่เห็นรถเลย
เยี่ยม
The next day.
ไปเลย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 
ซอมบี้ซอมบี้
แค่นี้นะ
ได้อะไรมามั่งโม
ได้ขวานได้กล่องน็อตได้กล่องตะปูได้มีดทำครัวได้ sledgehammer ได้
เย็ดแม่มนี่มัน airdrop ที่อะไรเนี่ย
ได้ล็อกทองแล้วก็ได้ toolbox ร้อยเปอร์เซ็นต์
ลากมานี่ลากมา
อ่าฟาร์มเสร็จแล้วเข้าเข้ามาบ้านหลังนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาทำบ้านสามหลังช่วยผมเนี่ย
เหงาอะดิ
เหงาดิ
เงาตัวอยู่คนเดียว
เอ้ยบ้านเอ้ยบ้านหลังกันสองคนอย่าไปเที่ยวอัดตูดกันนะเกรงใจหลังข้างๆด้วย
ไอเฟียสเมื่อกี้ไขแล้วมันไม่ปลดล็อกใช่ไหมผมจะได้ไปบอกเดฟ
ขายไปสามทีอ่ะ
เรื่องบั๊ก โอเค
หมดตัว
มีคนพูด motherfucker พิมพ์ผิดด้วยเฮียสงสัยพิมพ์ผิดตามข้างบนเนี้ย
คนไทยเมื่อเห็นคนพิมพ์ผิดก็จะพิมพ์ผิดตามๆกันไป
เขานึกว่าเป็นคำที่ถูกใช่ไหม
กำแพงสองนี่ใช้อะไรบ้างนะ
ไม่รู้เหล็กแน่ๆ
ใช้ไม้ กิ่งไม้เหล็กลวดหนาม
กิ่งไม้เหล็กลวดหนามแค่นั้นแหละแต่เยอะอยู่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปช่วยเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมว่าสลับกันออกไปฟาร์มดีกว่าชุดผมเข้ามาอีกชุดหนึ่งออกไปฟาร์มชุดผมใช้เสร็จพวกคุณมาพวกผมออกไปฟาร์ม เจ็ดเค เรือ drop วะ เดี๋ยวกลับบ้านอยู่นะ อ้อมไกลชิบหาย
อืม ถอดชุดก่อน เอา โอเค ว่าผมยิงเองเอ้ยผมว่าผมจัดการเองเนี่ย
ได้แหละ
ลงไม่ได้ละแม่งบล็อก
เอาลงไหม อ๋อตายแล้วว่ะ โอ้ยังไม่ตาย
ยังยังยัง
จะเห็นกระเจียวอ่ะ
เออว่ะ ผมไม่มีนี่นี่ว่ะ
เอาผมมาล็อกทองมาทำไมวะ
ไม่มี เอา
ตัวแล้วกู
ผมไม่มีผมไม่มี underpants ผมถอดเกงไว้แม่งเห็น อืม
โอเคเหล็กกับน็อตตะปูเอาหมดเลยนะ
ผมอยู่เลนขวาแล้วกัน
โอเค
ฝากคนจัดการรถเลนซ้าย
พาไปเลยก็ได้ซ้ายขวาพาไปพร้อมกันเลย
เอาแล้วคุณน่ะ
เดี๋ยวผมไปฟาร์มข้างหน้ามาหา จะได้เสร็จเร็วๆ
อ่าได้
ว่าถ้าอยากได้เหล็กเยอะจริงก็ต้องสนามบินนะสนามบินตรงลานจอดรถอะเหล็กเพียบเลย
โดนคนดักเรื่อยๆตรงนั้นน่ะ
นั่นนะสิ
ตรงนี้มันก็พอมีอยู่
ไม่คุ้มไป ซากรถแถวสะพานก็เยอะอยู่
เฮ้ย
น่าเสียดายเหล็กแม่งสแต็กกันไม่ได้
ได้มันนี่วะ ได้เงินวะ
เอ้ยเจ๋ง มีเงินให้ด้วย
สิบดอลลาร์
โอ้ยเชียแบตเตอรี่รถยนต์
ถังน้ำมันมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีเงินอีกว่ะ
ผมเรียบร้อยแล้ว
เอ่อวิ่งมาตรงรถเลย แล้วก็ขับรถมาหาผมเลย
ผมอยู่ตรงรถเนี่ย กูเลยตู
โอ้โหเสียงอะไรวะ
นั่นดิแต่ว่าไงข้างล่างมันยิงสวนขึ้นมา
ที่ถ้ามาเลดบ้านใหม่นี่ยิ้มเลยกูเลย
นั่นคนใช่ไหมข้างหน้านั่นรถเหรอ
ใช่
เชียร์รถตำรวจ จอดอย่างนั้นเลยเหรอวะ
อ่ะส่งตัวแทนไป
เอาแล้วไอ้เหี้ยผมว่าเบสสภาพดูดีมากเลยนะ
ของเก็บเอาของเก็บในรถ เราไม่เสี่ยงเราไม่เสี่ยง
เฮ้ยคน
ไปแล้วกู
ไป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  วิ่งไปเลยขับเลยขับไปเลยผมใส่กระเป๋าตัวเองไปละ
ได้ได้ได้
มีปืนไหม มันมี
ผมมีปืนผมมีปืนแต่มันน่ะมันน่ะยิงผม
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
แตกไหม
หรือยิงใครไม่รู้เสียงปืนผมว่าแล้วว่าเบสไอ้เหี้ยรถสภาพดีจะตาย
อะไร อะไรนะ
แล้วต้าก่อนไอ้ต้าก่อนไอ้ก่อนตียิงล้อมันทิ้งแม่งเลย
อะไรนะ เดี๋ยวเพิ่งโดน
หมุนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่รู้มันอยู่ไหน
ยิงอยู่
อ๋อ
มันซุ่มมันซุ่มมาเอารถล่อ
รถล่อรถจอดกลางสะพานเนี่ยนั้นว่าแล้วไง
ไม่ต้องไม่ต้อง รถน่าจะล็อกเป็นอย่างนั้น
ยิงรถแม่งทิ้งเลยเหมือนไส้
โง่ว่ะยิงไม่โดนเจอกันหัวสะพาน แซดหนึ่ง
ได้
ไปรอในป่า อยู่ทางที่ใต้ของเรานี่ หว่า
About to get downright brutal.
เออแล้วมัน ขับอ้อมไง
Our producers have lined up some
มันอยู่เซต หนึ่งเซตสองเซตศูนย์นี่แหละ
แม่งใส่ชุด
amazing tournaments for you.
ม่วงๆไอ้เหี้ยแล้ว
Sign up and revel in the glory, or die
แม่ง วิ่งผ่านผมไปมองอยู่เจอเจอควัก
the choice
เจอควัก sniper ยิงไอ้เหี้ยไม้เรีย วช่วยชีวิตผมผมเนียนให้อยู่ในพุ่ม
you are.
ไอ้มีคนมา
หญ้า
รีบหนีเลยรีบหนีเลย
เอ็ม ที วี ขี่ขี่ไปทางคุณ
ไม่เห็นผมหรอกผมหลบเนียนอยู่
โอเคขอให้โชคดีนะ
ผมถอดหูฟังก่อนไอ้สีแม่งเนียนเกินไอ้สีมันล้อเกิน
ผมไปละ ไม่เอ้ยจอดรถพอดีอ่ะเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้วมันไปหาหาคุณละ น่าจะเป็นกำลังเสริมมัน
เป็นไงล่ะมึง
เฮลโลโป้
บ้านอยู่แถวตรง
เฮลโล
มันมาตรงมาจากแซดหนึ่งอะตัวหนังสือแซดหนึ่งพอดี เนี่ยกูเปิดเพลงพอดีไอ้สัตว์เลย
แถวนั้นด้วย
อืม
ใส่ชุดเหี้ยไม่รู้สีม่วงๆเนี่ย
โง่วะไอสัตว์เขาใส่ชุดเขียวไอสัตว์
แต่ว่าถ้าถ้าเฮลโลโป้งๆเนี่ยมันมันอยู่แค่เราแล้วมันเอาปืนยิงเรานี่ถือว่ามันกากมากเลยนะยิงไม่โดน มันใช้ปืนอะไร โอ้
ไม่เห็นปืนผมเห็นมันใส่กระเป๋าแอสซอลสีลายขาวอ่ะแล้วก็
โอเคเจอละเจอละ
เหี้ยอะไรไม่รู้ในตัวสีม่วง
เจอละ
เจอแล้วคืออะไรกระเป๋ามันเหรอ
กูเจอละกูเจอบ้านแล้ว กูเจอเออ
บ้านมันเหรอ
โคตรใหญ่
บ้านฮัลโหลโป้งๆเหรอ
น่าจะใช่นะโคตรใหญ่
ไม่น่ามาถึงไม่น่ามาถึงมาไล่ยิงชาวบ้านได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แสดงว่ามันอยู่แสดงว่าเมื่อวานน่ะเดินตัวเปล่าอ่ะ
ปืน มันไม่ใส่อะไรเลยมันใส่กระเป๋าแอสซอลสีขาวแล้วก็เฮียอะไรไม่รู้ในตัวสีม่วงๆอ่ะไม่หมวกไม่หมวก
แล้วมัน
กลับอะไรกลับอะไร
ก็หูฟังหรืออะไรสักอย่าง
แล้วมันเลยแล้ววิ่งตามใครมันวะ
มันจะวิ่งมาหาผมเว้ยคือผมอ่ะไม่ได้ขึ้นรถผมมาวิ่งเข้าป่า
น่าจะรอเก็บศพนะน่าจะคิดว่าเพื่อมันต้องจัดการได้
อืม เรากลับมารูดใช่ไหม
<laughs> ไป กลับกัน รู้แล้วพื้นที่อันนี้พื้นที่ของมัน
ไม่ผมผมกลัวผมกลัวมันส่งคนมาเพิ่มไงเพราะจังหวะที่ผมกำลังเคมศพมันคุณพูดแล้วเจอ เอ ที วี พอดี
เพิ่มเพิ่มมา เอ็ม ที วี เอ ที วี ขี่ไปเมื่อกี้
เออ